สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Day Sky กับช่วง Reaction ครับผม ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนะครับ ผมติดต่อไปยังช่อง มิสเตอร์ Thunder นะครับว่าผมขออนุญาต Reaction หนังสั้นจากช่องเขาได้ไหม ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ตอบกลับมาว่าโอเค เขาอนุญาตให้ผมนะครับนำหนังสั้นจากช่องเขาอะมาให้ผม Reaction ได้ ผมนะครับอยากให้คนไทยได้ดู ซึ่งชื่อเรื่องที่ผมจะมา Reaction วันนี้ก็จะมีชื่อว่า ฮักเกือบสมหวังพระธาตุเมืองพรนะครับ น่าจะสนุกเหมือนกันนะครับ ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับ ต้องมีสาย Small Talk นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับ มานั่ง Reaction ตรงหน้าบ้าน แล้วก็เป็น อี พี แรกของผมเลยนะครับ ที่ได้ Reaction หนังสั้นนะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอืม
ขวัญ เจ้าก็เบิ่งในดาวดวงนั้น
อืม
มันคือกับเจ้าเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นพระเอกกับนางเอกของเรื่อง
งาม แสงมันวิบวับวิบวับนี่
ฮ่าฮ่าวิบวับวิบวับ
ขวัญ สมมุติว่ามื้อหนึ่ง มีผู้ชายที่ดีกว่าข้อย และพร้อมทุกอย่าง เจ้าก็ยังฮักข้อยอยู่บ่
นี่ เป็นคำถามลองใจ
หือ เจ้าคือเว้าแบบนี้
ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ
เราคบกันมาตั้งหลายปี
ทุกคนเคยถามคำนี้ตอนคบกับแฟนใหม่ๆ
เจ้ายังบ่มั่นใจในตัวขวัญอยู่บ่
ทุกคนต้องเคยถามลองใจแบบนี้แน่นอน
เอ้อข้อยก็อยากรู้ซื่อๆ
ผมก็ยังเคยครับ
เจ้ารู้บ่ สำหรับข้อยมีเพียงแต่เจ้าผู้เดียวตลอดไป
โอ้ย สัญญากับขวัญได้บ่ว่าแก้วสิเป็นแบบนี้ตลอดไป
แก้วสัญญา
สัญญา คำเว้าเป็นเพียงลมปาก ลิ้นบ่มีกระดูก แต่ขวัญก็สิเชื่อแก้ว
แล้วขวัญสัญญากับแก้วได้บ่ว่าจะบ่เปลี่ยนใจจากแก้ว แก้วว่ามื้ออื่นเราไปสัญญาสาบานกันอยู่หน้าพระธาตุ แล้วก็ขอพรนำเพิ่นดีกว่า
โอเค พ้อกันมื้ออื่นเช้า
คันซั้นข้อยเมือนอนก่อนเด้อ มื้ออื่นพ้อกัน
ไป
มือต่อมา ใช่ไหมครับ อ่านว่ามือต่อมา วันต่อมาแม่นบ่ พระธาตุดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เพราะว่าดูจากไอ้ลักษณะข้างนอกอะเก่าแก่มากนะครับน่าจะศักดิ์สิทธิ์น่าดู
ขวัญจะว่าบ่ บ้านเรารู้สึกเงียบเนาะ
ແມ່ນແຫຼະ ເຈົ້າຍັງບໍ່ຄຸ້ນກັບບັນຍາກາດບ້ານເຮົາຢູ່ບໍ? ເຮົາສອງຄົນກະເກີດມາຈາກບ້ານແຫ່ງນີ້ ຈົນຮອດດຽວນີ້ ບໍ່ວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ຊິນກັບຄວາມງຽບສະຫງົບຂອງບ້ານເຮົາ
ຂວັນ ເຈົ້າເຄີຍຄິດຊິອອກຈາກບ້ານບໍ່?
ຊິໃຫ້ອອກໄປຢູ່ໃສ?
ອອກໄປຢູ່ບ່ອນທີ່ມີຄວາມຈະເລີນກວ່າບ້ານເຮົາ
ຂ້ອຍກະຢາກອອກໄປຢູ່ ຢາກອອກໄປພົບສິ່ງໃໝ່ໆ ແກ້ວຮູ້ບໍ ຄວາມ ຝັນຂອງ ຂວັນຄືການຢາກເປັນນັກຮ້ອງນັກ ສະແດງ ເ ປັນສິ່ງ ທີ່ຂວັນໃຝ່ຝັນ ຕັ້ງແຕ່ ນ້ອຍໆ
อย่าไปเถาะ อยู่บ้านเราน่ะ มีความสุขที่สุดแล้ว
ແລ້ວແກ້ວເດ?
ຂ້ອຍມັກຢູ່ກັບທຳມະຊາດ
แม่นธรรมชาติบ้านเราเพราะว่าผมก็คนอีสานเนาะอยู่ต่างจังหวัด
ໃຊ້ ຊີວິດແບບ ງ່າຍໆ ຕາມບ້ານ ເຮົານີ້ແຫຼະ
อยู่อิหยังจั่งซี้ ก็เข้ามาเฮ็ดงานต่างจังหวัด ผมมองว่าอยู่แถวบ้านเราก็มีความสุขที่สุดแล้ว อยู่ไสก็บ่มีความสุขส่ำอยู่บ้านเราดอก ว้าว รถเก๋งยังบ่ทันได้ป้ายเลย อืม อ๋อ คนที่ว่าเบิ่งโทรศัพท์เมื่อกี้นี่ว่าสิมาเที่ยวพระธาตุเมืองพอนหรือเปล่าเห็นเลื่อนโทรศัพท์
เฮาส่งเจ้าส่ำนี้เด้อ
โอเค บัดเมือแล้วอ้ายโทรหา
โดย
เจอพระเอกกับนางเอกแน่เลย
ເຮົາກະຄົບກັນມາຫຼາຍປີແລ້ວໃດ
นั่นไง
ປານໃດຊິບອກພໍ່ແມ່ມາຂໍ
ก็แล้วนาแล้วไร่ก่อนแหล้วเนาะ
โอ้บรรยากาศรอบๆเป็นภูเขา
แล้วสิบอกพ่อแม่ไปขอ
สวยมาก งามแรง
ບໍ່ແມ່ນ ໜ້ານ້ຳຖ້ວມບໍຫະ?
ป๊ะ ปีนี้นาน้ำบ่ได้ท่วม
ແມ່ນບໍ?
แม่นหั้นแหละ
แน่ มีเสื่องตาน้อยอีก
ฮ้า ນົກໂຕນັ້ນຫະ ເຫັນແນະ
เห็นหั้นแหละ
ສີມັນງາມເນາະ
งามเลย งามคือเจ้าแหล้วเนาะ
ໂອ້ຍ ສູ້ ສູ້ມາຍ້ອງຄືນະ
เอ้า ก็อีหลีหั้นแหละเนาะ
<laughs> ปากหวาน
ສະບາຍດີ
ສະບາຍ ດີ
ໂດຍ ສະບາຍ ດີ
ຂໍໂທດເດີ້ ພວກເຈົ້າທັງສອງແມ່ນຄົນພື້ນທີ່ແຖວນີ້ບໍ່
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ
ມີຫຍັງໃຫ້ພວກເຮົາສອງຄົນຊ່ອຍບໍ່ອ້າຍ ມີມີ ອ້າຍກໍບໍ່ເຄີຍມາສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ຈັກເທື່ອ
อืม
ໄດ້ອ້າຍ ດຽວຊຸມເຮົາຊິພາເລາະຊົມທຳມະຊາດ
ມື້ອື່ນຊຸມເຮົາຊິພາອ້າຍໄປເລາະຊົມທຳມະຊາດຖ້ຳພະຈັນ
ໂອເຄ ມື້ອື່ນເຊົ້າເດີ້
ໂດຍ
ถ้ำพระจันทร์ พระเอกอกหักแท้ๆงานนี่ โอ้ รอบๆเป็นธรรมชาติอีหลีแหม
ນີ້ຄືພະທາດເມືອງພອນ ພະທາດສັກສິດຄູ່ບ້ານຄູ່ເມືອງ ສ້າງຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ສະໄໝຂ້ອຍກະຈື່ບໍ່ໄດ້
ໂອ້ ອາຍຸເພິ່ນກໍເກົ່າແກ່ສົມຄວນແລ້ວເນາະ
ແມ່ນ
ผมก็มองว่าเพราะว่าเก่าแก่แรงดูจากไอ้
ນອກຈາກ ພະທາດເມືອງພອນ ແລ້ວ ຍັງມີບ່ອນ ອື່ນອີກບໍ່ ພາອ້າຍໄປທ່ຽວແດ່
สภาพข้างนอกเนาะ
ມີ ທາງ ລຸ່ມເປັນຖ້ຳ ພະຈັນ ດຽວມື້ອື່ນຊຸມເຮົາຊິພາອ້າຍໄປເບິ່ງ
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
ໂອເຄ ມື້ອື່ນເຊົ້າພາອ້າຍໄປເບິ່ງເດີ້
ໂດຍ
ແປດໂມງ
โดย โดย มื้อต่อมา มาแล้ว
ຂ້ອຍມາ ຕາມນັດແລ້ວເດີ້
ຖ້ຳພະຈັນເນາະ
เอ้า พระเอกข้อยล่ะ เอ้า บ่ท่าพระเอกนะ
ຄວັນ
โอ๊ย
ຄວັນ
เขาไปแล้ว
ຄວັນ ຫຶ ໄປໃສນ້ໍ
เขาไปแล้ว
ບໍ່ແມ່ນໄປ ຖ້ຳແລ້ວບໍ່
ไปนำผู้ชายแล้ว
ນີ້ຄືບັນຍາກາດຂອງຖ້ຳພະຈັນ
ลิโตนสาดพระเอกได้บาดนี่
ນີ້ແຫຼະຖ້ຳພະຈັນ ຂ້າງໃນນີ້ອາກາດເຢັນສະບາຍ ມີພະ
อืม
ເຮົາສາມາດເຂົ້າໄປສັກກາລະບູຊາເພິ່ນໄດ້
ໂອ້ ໄປ ເຂົ້າໄປບູຊາເພິ່ນ
บ่ท่าพระเอกเลยแหม เอ้อจับมือซอยกันอีก น่าจะเป็นพระที่อยู่ในถ้ำเนาะ มาไหว้พระอยู่ในถ้ำแน่นอนเลย บ่คิดพ้อพระเอกเลยเนาะ
ອ່າ ອັນນີ້ຈະຈຸດທູບເດີ້ ອ່າ ເອົານີ້
เจ็บใจแทนพระเอก
ຕົກເດ້ເນາະ
บ่คิดพ้อพระเอกข้อยแหน่บ่ <laughs>
โอเค ນັ່ງຫຼິ້ນກ່ອນຈັ່ງເມືອ ອ້າຍຂໍຖາມແດ່ ເຈົ້າກໍຄິດຢາກເຂົ້າໄປຢູ່ໃນເມືອງຢູ່ບໍ່
ກະຢາກຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ໄປ
ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍມີໂອກາດຊິພາເຈົ້າເຂົ້າໄປໃນເມືອງ ຊິພາເຈົ້າໄປເບິ່ງຄວາມຈະເລີນ ແລະ ວິຖີຊີວິດຂອງຄົນໃນເມືອງ ໜ້າຕາແບບເຈົ້ານີ້ເຂົ້າໄປເປັນນັກສະແດງນີ້ໂອເຄເລີຍ ສຽງຫວານໆແບບເຈົ້ານີ້ເຂົ້າໄປ ເປັນນັກຮ້ອງ
แน่
ຮັບປະກັນດັງແນ່ນອນ
ชวนถูกจุดอีก
ເຈົ້າຮູ້ບໍ ມັນເປັນຄວາມຝັນຂອງຜູ້ຍິງຄົນໜຶ່ງ ທີ່ຢາກມີໂອກາດນັ້ນ ແຕ່ກະບໍ່ມີ ໂອກາດ
นั่นไง
ເຈົ້າຢາກໄດ້ໂອກາດນັ້ນບໍ່
อืม
ຢາກຫັ້ນແຫຼະ
ອ້າຍຊິເປັນຄົນຍື່ນໂອກາດນັ້ນໃຫ້ເຈົ້າເອງ
ອ້າຍໂອມີ ເຈົ້າພາຂວັນໄປຢູ່ໃນເມືອງໄດ້ບໍ
น่า
ມັນເປັນສິ່ງທີ່ອ້າຍຄິດທີ່ເຫັນໜ້າເຈົ້າມື້ທຳອິດ
ຂວັນ ເຈົ້າຄືເຮັດແບບນີ້
ແກ້ວ
เฮ้ย สงสารพระเอก
ຂວັນ ເຈົ້າກໍເບິ່ງແດ່ດາວດວງນັ້ນ ມັນຄືກັບເຈົ້າເນາະ ງາມ ແສງມັນວິບວັບວິບວັບ ເຈົ້າກໍຍັງຮັກຂ້ອຍຢູ່ບໍ່
ຫືມ ເຈົ້າຄືເວົ້າແບບນີ້ ເຮົາຄົບກັນມາຕັ້ງຫຼາຍປີ ເຈົ້າຍັງບໍ່ໝັ້ນໃຈໃນຕົວຂວັນຢູ່ບໍ
ຂ້ອຍກໍຢາກຮູ້ຊື່ໆ
ໂອ້ຍ ສັນຍາກັບຂວັນໄດ້ບໍ່ ວ່າແກ້ວຊິເປັນແບບນີ້ຕະຫຼອດໄປ
ແກ້ວສັນຍາ
ສັນຍາ ຄຳເວົ້າເປັນພຽງລົມປາກ ລີ້ນບໍ່ມີກະດູກ ແຕ່ຂວັນກະຊິເຊື່ອແກ້ວ
ຂ້ອຍເຂົ້າໃຈ ກໍຂ້ອຍມີພຽງເທົ່ານີ້ ຂ້ອຍມີແຕ່ຫົວໃຈ ຖ້າມັນຍັງບໍ່ພໍ ຖ້າເຈົ້າຍັງຢາກໄປ ຂ້ອຍຄືຊິຫ້າມບໍ່ໄຫວ ຍອມປ່
เจ้าจากกัน สิมีหลายเท่าใด มันก็บ่พอให้สองเฮาได้เข้าใจ เมื่อคนมันหมดใจ ถึงอยู่กันไปในหัวใจมีแต่ฝืน เจ้าจึงอยากจากไป
โอ้ลิโตนน่ะ
พออยู่นำกันและมันบ่ดีคือไผ ที่เจ้าอยากจากไป พอคอยนั้นมันบ่มีอนาคต คอยเข้าใจ ก็คอยมีเพียงเท่านี้ คอยมีแต่หัวใจ ถ้ามันยังบ่พอ
ແກ້ວ ຂ້ອຍຂໍໂທດ ຂ້ອຍມີຄວາມຈຳເປັນທີ່ຕ້ອງເຮັດແບບນີ້.
ຂວັນ ເຈົ້າຄືເປັນແນວນີ້ ເຈົ້າຊິຖິ້ມຂ້ອຍອີ່ຫຼີບໍ? ຂ້ອຍກັບເຈົ້າຄົບກັນມາເປັນເວລາສິບກວ່າປີ ມັນບໍ່ມີຄວາມໝາຍກັບເຈົ້າບໍ? ແຕ່ກັບຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ເພິ່ງເຫັນກັນໄດ້ສາມມື້ ເຈົ້າກໍຊິໜີໄປຢູ່ກັບເຂົາແລ້ວ
ຂ້ອຍຂໍໂທດ ຂ້ອຍມີຄວາມຈຳເປັນທີ່ຕ້ອງເຮັດແບບນີ້.
ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຂໍໂທດ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຜິດຫຍັງ ຜິດທີ່ໂຕຂ້ອຍເອງທີ່ບໍ່ສາມາດໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ທຸກຢ່າງຄືຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ແລະກໍບໍ່ຕ້ອງຈຳເປັນທີ່ຈະເວົ້າຫຍັງກັນຫຼາຍກວ່ານີ້ ທຸກສິ່ງທີ່ຜ່ານມາ ຖືຊະວ່າບຸນຂ້ອຍຖືມາສ່ຳນີ້. ໄປໄດ້ປະ
ໂດຍ
อืม หมั่นไส้แทนพระเอก <laughs> สอกอาบยาพิษซะบ่
ຊ້າງ ຢູ່ໃສ ມາຮັບແດ່
อิน ไปอีหลีบ่ บ่ลิโตนพระเอกอีหลีบ่
ອ້າຍໂອ ຄົນນີ້ແມ່ນໃຜ?
หึ อู้จบก่อนจ่อย เฮ้ย คนนี้เป็นไผ ดุเดือดแท้บาดเนี่ย สงสัยสิเป็นเมียคนที่ว่าสิเอานางเอกไปอยู่นำอะเนาะ เฮ้ย อยาก อี พี สอง อันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ จบไปเรียบร้อย ถ้าผู้ใดนะครับ อยากจะติดตามก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างติดตามได้นะครับ อี พี ที่สอง น่าจะกำลังถ่ายทำอยู่ เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตออกมา อี พี ที่สอง ผมจะมา reaction ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ถ้าหากชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ